สวัสดีครับ ตื่นตื่นตื่นมาอีกแล้วครับ พี่ไก่ดรเจตสุภา Benz Thonglor และผมแอดชัยวัฒน์อนุตกุลชัยครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ก็เป็นรัตนสูตรต่อเนื่องนะครับจาก
ค่ะ ค่ะ
สี่ คลิปผ่านไปแล้วนี่เป็นคลิปที่ ห้า ครับ พี่ไก่แล้วก็ เข้าใจอะไรมากขึ้น โดยเฉพาะคลิปที่แล้วก็คือเราก็หามานานว่าเอ๊ะเราจะท่องคาถานี้แบบไหนถึงจะเกิดผล ก็คือว่าสัจจะสัจจะในศรัทธาของที่มีต่อพระพุทธเจ้า
อืม
ที่เรามีต่อพระพุทธเจ้าว่าประเสริฐสุด
ค่ะ
ประเสริฐกว่ารัตนะหรือ ของมีค่าใดๆอ่ะใช่ไหมฮะแล้วต้องเป็นสัจจะที่
ใช่ค่ะ
สัจจะจริงๆ
จริงๆ คือต้องเป็นจริงๆ คือเชื่ออย่างนั้นจริงๆแต่เราจะพูดสัจจะใดๆก็ได้
ครับ
เช่นว่า การที่เราได้ดูแล คุณของครูบาอาจารย์ หรือคุณของบิดามารดามาโดยตลอดด้วยความบริสุทธิ์ใจเนี่ย
ครับ
ขอให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยด้วยสัจจะวาจานี้ ขอให้ช่วยให้เรารอดปลอดภัย
อ๋อเหรอ
จากอะไร พี่ถึงบอกใช้ปากเนี่ยเป็นกรรมวาจาได้
อ๋ออ๋อความหมายพี่ไก่คือว่ากล่าวสัจจะใดๆ
ก็ได้
ก็ได้เหรอฮะ
ที่เป็นความจริง แต่อันนี้เราเอายอดไง เพราะว่าพี่แอดดูแล
อ๋อ
ครูบาอาจารย์พ่อแม่หรือเปล่าอะไรเงี้ย
ครับ
ถ้าเราไม่ได้ดูแลได้ดีนัก
อืม
เราก็ไม่ต้องกล่าวคำนี้ เพราะมันไม่ใช่สัจจะ
อ๋ออันนั้นอาจจะอาจจะให้ผลตรงข้ามเลยไหม
อันไหนที่เป็น ใช่ค่ะ แต่สัจจะใด
เป็นอกุศลไป
ที่เราทำจริง
อ่า
แล้วก็
ครับ
ยิ่งถ้ามีคุณธรรม มันก็ยิ่งให้ให้ผลเยอะ
อืม
ซึ่งการให้ผลเยอะเนี่ยมันก็ไม่มีอีก การให้ทาน
ครับ
ให้สัตว์เดรัจฉานหนึ่งหนึ่งอิ่ม
อืม
นั่นหมายความว่าเราจะได้ร้อยอิ่ม
อ๋อ
ให้คนมีคุณธรรมหนึ่งอิ่ม เราจะได้พันอิ่ม อะไรก็ไปอ่านเอาก็มีเยอะแยะ
ครับ
เนี่ยค่ะ สิ่งเหล่านี้ก็คือพระพุทธศาสนาเนี่ยมันก็จะลิงก์กันหมดอะ
ครับ
พูดแล้วมันก็จะลิงก์กันหมด แต่ว่าเราจะพูดแง่ไหนเท่านั้นเอง
อืม ฮะ
นี่ก็กลับมาที่คาถาว่า
ครับ
เรามาถึงคาถาที่เป็นคาถาสำคัญก็คือตัวพระนิพพาน
ครับ คาถาที่สี่
ซึ่งถ้าเราพูดเนี่ยยังไงมันก็ไม่มีผิด
ฮะ
ถ้าเรามีความเชื่อในพระพุทธองค์เนี่ยเราพูดคาถาที่สี่
ครับ
ยังไงก็ต้องเป็นสัจจะ
อืม
สรุปแล้วในคาถาทั้งหมดในรัตนสุตตะเป็นปริตเนี่ยเป็นเครื่องป้องกันเนี่ย
ฮะ
มันช่วยได้หมด ก็ท่องอันนี้แล้วกัน
อืม
เพราะเราจะได้ไม่ต้องสงสัยไงว่าเป็นสัจจะจริงไหม
เพราะ คือดูแล้วทุกอันจากนี้ไปก็คือจะด้วยสัจจานี้
ค่ะ
ขอให้มีความสวัสดีใช่ไหมฮะคือถ้าเราเชื่อแบบนี้ไปเรื่อยๆฮะ
ใช่ ใช่ ค่ะ ทีนี้เราเรียนหนังสือมาเราบอกว่า คำซ้ำๆมาสำคัญ
ใช่
ใช่ไหมเพราะนั้นคำซ้ำๆสำคัญก็คือ
ถูกต้องครับ อืม
นี่แหละ เอเตนะสัจจะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุเนี่ยอิดัมปิดัมเมก็เปลี่ยนไปอิดัมปิดัมเมก็เปลี่ยนไปเมื่อกี้ของเราอันที่สี่อันที่
อืม
สี่นี่เป็นพระพระนิพพานก็เป็นดัมเม
ครับ
อันที่สามเป็นพระพุทธองค์ก็อิดัมปิบุตเท
อืม
เห็นไหมคะอันอย่างนี้
ฮะ ครับ
แต่ว่ารายละเอียดเขามีทุกข้อ
อืม
ทุกคาถา
ฮะ
อย่างคาถาที่สี่เนี่ยกล่าวถึงชื่อของพระนิพพาน
ครับ
ขยัง วิราคัง อะมะตัง ปะณีตัง
อืม
เนี่ย
ฮะ
พระนิพพานเป็นชื่อทำไมถึงใช้คำนี้ก็คือขยังก็คือการสิ้นไป
ครับ
นะคะของกิเลสทั้งหลาย
ราคะทั้งหลายฮะ
วิราคังก็การคลายไป
ครับ
ของกิเลสทั้งหลาย
ครับ
อมตังก็แปลว่าการที่ ไม่มีอะไรที่จะ เขาเรียกอะไรมาทำลายได้เป็นอมตะ
อืม ฮะ
ปณีตังก็คือความที่ประณีตประณีตที่สุด
ประเสริฐสุด
ประเสริฐที่สุดเพราะฉะนั้นสี่อันเนี้ยเวลาที่สี่คำเนี้ยท่านจึงเรียกว่าเป็นชื่อของพระนิพพาน
ครับ อืม
เพราะแต่ละคำแต่ละคำแต่ละคำเป็นตัวสภาวะ
ครับ
พระนิพพานก็เป็นตัวสภาวะเราก็จะไม่เข้าใจพระนิพพานเป็นไงอ๋อเป็นขยังไง
อืม อืม
เป็นการที่แบบว่า มันสิ้นไปหมดแล้วไม่เหลือเชื้อแล้วไงวิราคังไงการคลายกำหนัดไปแล้วไม่เหลือการ
อืม ครับ
ยางเหนียวอีกแล้วไงอะไรอย่างเงี้ยอมตังมันจะไม่มีทางที่จะกลับมาเกิดอีกแล้วไงปณีตังปณีจนไม่มีอะไรจะปณีตยิ่งกว่าจึงเรียกว่าเป็นชื่อของพระนิพพาน
ครับ อืม เป็นชื่อนิพพานหมดเลย
เป็นชื่อนิพพานหมดเลย
ทั้งสี่ชื่อนี่นะ
ชื่อทั้งสี่ชื่อ
อืมขยัง วิราคัง อะมะตัง ปะณีตัง
ใช่ค่ะแล้วหนูก็ท่องไปต่อจากนั้น
ฮะ อืม ครับ
แล้วก็จะมาจบลงด้วย อันนี้
ครับ
ทำไมถึงต้องบอกว่ามันสำคัญมากเพราะว่า
อืม
พระพุทธองค์บรรลุได้ด้วยการทำลาย
อืม
ด้วยการทำลายกิเลส
กิเลสและอวิชชา
ค่ะ มันเป็นอะไรนะเรียกเรียกว่าอะไรนะผลมันเกิดจากการกระทำที่ท่านกระทำ
ฮะ ครับ
แล้วก็ทำลาย
อืม
สิ่งเหล่านี้ นี่เราพูดแบบปุคละบัญญัติ
ฮะ
แต่ในความเป็นธรรมะ <coughs> เรื่องของการที่เป็น สิ่งที่ไม่ใช่บัญญัติ
อืม
เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงเป็นตัวสภาวะเนี่ยก็คือสิ่งเหล่านี้
ผู้มีพระทัยตั้งมั่นทรงบรรลุธรรมใดอันเป็นธรรมที่สิ้นกิเลส แล้วก็ต่อปราศจากราคะอันนี้อันนี้คือแปลไทยนะปราศจากราคะเป็นอมตะอันประณีตไม่มีธรรมใดๆที่เสมอด้วยธรรมนั้น
นั่นแหละไอ้การแปลไทยแต่ละอันละอันเนี่ยเราจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วมันคือชื่อพระนิพพาน
ครับ
อืม
อืม
อันอันแรกเขาว่าอะไรปราศจากอ่ะ
ปราศจากราคะเป็นอมตะธรรมอันประณีต
อืมขยังเขาไม่กล่าวแล้วคะภาษาไทย
ขยังก็น่าจะ หมายถึงสิ้นไป สิ้นกิเลสนี่นะฮะ
อืมสิ้นสิ้นกิเลสไปก็เขียนไหม
ที่สิ้นกิเลส มีฮะ
มีอันนั้นน่ะนั่นแหละ
มีสิ้นกิเลส
สิ้นกิเลสก็เหมือนกันก็สภาวะเดียวกัน
ปราศจากราคะ แล้วก็เป็นอมตะธรรม
ปราศจากราคะก็สภาวะเดียวกัน
อันประณีต
อมตังเขาเขียนว่าอะไรคะ
อมอมตะธรรมเป็นอมตะธรรม
เขาไม่แปลเห็นไหมคะเป็นไม่แปลก็นี่แหละค่ะเราอ่านเราก็จะได้เวลาเราท่องอ่ะ
อืม ครับ
เราก็ต้องอ๋อขยัง วิราคัง อะมะตัง ปะณีตัง
ฮะ
ยะทัชฌคา สักยมุนีสมาหิโตเอาเพราะๆหน่อยนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิดัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจบางพี่อาจจะท่องไม่เหมือนคนโบราณเลย
ฮะ อืม
ว่าไปมันก็
ฮะ
เป็นคำพ้อง
ฮะ
ที่มาผสมผสมกันเพื่อให้มันเข้าบาท
อืม
จะได้ท่องง่าย
อันอันนี้สัจจะนี้ก็คือว่าเราเชื่อ ว่าไม่มีธรรมใดๆเสมอด้วยธรรมนั้น นี่เป็นรัตนะอันประณีตในพระธรรม
อืม
ด้วยสัจจะนี้ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นไลฟ์โค้ชก็ไม่สำคัญ
อืม
อะไรก็ไม่สำคัญ สำคัญคือจริงๆก็ฟังอันนี้ก็เจอ
สัจจะนี้
สัจจะนี้สำคัญ
ครับ อืม
ไม่เห็นต้องฟังคนอื่นจริงๆการไปฟังคนอื่นนี่ก็เป็นอะไรที่เป็นอนันตริยกรรมนะ
อืม อ้าวโห
คือการที่
กรรมกรรมใหญ่เลยเหรอ
คำใหญ่เลยนะคือว่าเปลี่ยนอาจารย์เนี่ย
เหรอฮะ อ๋อ
คือเปลี่ยนเปลี่ยนพระพุทธเจ้าเนี่ยไปคนอื่น
อืม ไปมี
เปลี่ยนเปลี่ยนสักยะโคดมไปเป็นองค์อื่นเนี่ย
<laughs> ถึงขั้นเป็นศาสดาใหม่
อืมจากสักยะโคดมไปเป็นพระอะไรนะที่จะมาต่อต่อแล้วตอนนี้คนไทยเริ่มไปแล้ว
พระศรีอริยเมตไตร
เออ ซึ่งจริงๆในทางตำราเนี่ยเขาบอกตราบใดที่ยังได้ยินธรรมะของสักยมุนีอยู่เนี่ยไม่ต้องศรีอริยเมตไตร
อืม
เพราะท่านยังไม่ได้ลงมาตรัสรู้และยังไม่ได้ประกาศคำสอนและท่านจะสอนอะไรก็ยังไม่รู้เลย
อืม
กว่าคนไทยเข้าไปแล้วนี่
อืม
พี่ก็ต้องเตือนนะเอ้ยอย่าเพิ่งไปอะไรนะเขาเรียกอะไรโอ้ละเว้ยกลับมาก่อนสักยะมุนียังมีอยู
ขอ่ไปล่วงหน้าก่อนเลย
อย่าเพิ่งไปไปไม่ได้ยังไม่ได้มีคำสอนเลยคำสอนโบกมือไหวๆ
<laughs> ฮะ จริงๆถ้าถ้าถ้าตั้งใจอย่างนั้นตั้งจิตไว้อย่างนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าก็ต้องรอใช่ไหมฮะคือในยุคพระโคดมเนี่ย ก็ยัง
ก็ไม่เคารพไง
เออก็
ก็บอกพุทธศาสนาแล้วไม่มีศรัทธาในองค์พระสักยมุนีแล้วจะไปรอ
ไม่ก็จะไม่บรรลุ อืม ฮะ
พระศรีอริยเมตไตร
อืม
ก็ไม่ก็จบไหมล่ะ
ครับ
ก็ศรัทธาไม่มีไง
อืม
พอศรัทธาไม่มีก็
งั้นก็อย่าท่องนะอย่าท่องสูตรนี้นะ
อืมท่องไม่ได้นะ <laughs> อันนี้เราพูดเองหมดนะใช่ไหมคะ
<laughs> ฮะ ครับ
ส่วนอันที่ห้า ยัมบุตรเศรษโถเนี่ยพอเห็นคำว่าเศรษโถเศรษโถเนี่ยพี่พี่ต้องรู้ว่ามันประเสริฐเหลือเกินและ
ครับอืม
แล้วก็
เหมือนเศรษฐีนะผู้ผู้ประเสริฐจริงๆแล้ว
อีกคำหนึ่ง จริงๆอ่ะมันไม่ใช่คนรวยนะ
ไม่ใช่ผู้มีตังค์เยอะนะ
เศรษโถเศรษฐีเนี่ยคือผู้ประเสริฐ
ผู้ประเสริฐ
ประเสริฐ
มีแล้วช่วยคนอื่น
แล้วก็สุจริงเห็นไหมคะ
ฮะ
คำหลังอ่ะ
ครับ
ปริวัณณยีสุจริง สุจริงก็คือความผ่องแผ้วสะอาด
อืมฮะ
ไม่มี ไม่มีไม่มีสปอตเลยล่ะ
ฮะ
เคยคำ
ไม่มีจุดด่างดำ
พี่พี่ขออนุญาตนำคำที่มันไม่เพราะเข้ามา
ครับ
อสุจิ
อืม
เห็นไหม
อ๋อ
สุจิสุจริงเนี่ยแปลว่าสะอาดบริสุทธิ์อสุจิคือของที่ไม่สะอาด
อืม ไม่สะอาด
คำว่าไม่สะอาดหมายความว่าของที่นำมาเกิดใหม่
อืม
นำกลับมาให้
นำทุกข์มา
ให้คนกลับมาเกิดเป็นมนุษย์
อืม อืม
นั่นนะจึงเรียกว่าอสุจิ
อืมอืม
และในในพระวินัยก็มีนะคะทำให้อสุจิเคลื่อนไม่ใช่คำหยาบนะ
อืม ฮะ
ถ้าพระพระสงฆ์ทำให้ อสุจิเคลื่อนนี่จะต้องเป็นอะไร
อืม
ใช่ไหมฮะเป็นเป็นอาบัติ
อืม
ข้อไหนข้อไหนไปเลยเงี้ย
อาบัติ ครับ อืม
ทีนี้คำที่สำคัญอีกคำหนึ่งก็คือสมาธิมานันตริกเวลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปอ่านนะคะ
ครับ
สมาธิมานันตริกะกัญญมามาหุอันนี้ไม่ต้องไปสงสัยนะคะเป็นสมาธิ
อืม
ขั้นที่สามารถทำให้บรรลุธรรมได้ก็ท่องตามไปอย่างนั้น
อืม
จะได้ไม่ต้องกังวลคนละสมาธิกับที่เราทำทำกัน
อืม
เพราะว่าอันเนี้ยเป็นสมาธิที่ได้ถึงเป็นอัปปนาสมาธิ
ครับ
ถ้าดับไปตอนนั้นก็ไปเป็นพรหมเพราะได้ฌาน
อืม อืม
อย่างนี้เป็นสมาธิที่เนี่ยถ้าพี่อาร์ตเห็นคำว่าอนันตริกะนี่ก็คือไม่มีระหว่างขั้นก็คือสมาธิของคนที่กำลังจะได้
ครับ อืม ฮะ
เป็นพระโสดาบันเป็นอย่างน้อยเพราะไม่มีระหว่างขั้นหมายความว่าอันนี้อภิธรรมอีก
ครับ อืม
อริยมรรคจิต มรรคจิตเกิดผลละจิตต้องตามมาเสมอแต่เป็นคนละสภาวะกันจึงเรียกว่า
อ๋อฮะ ไปตามลำดับเนี่ยแหละ
บุรุษหนึ่งคู่ไง
อ๋อฮะ
เดี๋ยวจะมีพูดเรื่องบุรุษสี่คู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็บุรุษหนึ่งคู่ก็คือ
ครับใช่ครับ
ผู้ที่ได้มรรคจิตกับผู้ที่ได้ผลจิตเป็นคนละคนกันนะ
อืม อืม
มรรคจิตเป็นสภาวะหนึ่งผลจิตเป็นอีกสภาวะ
ฮะ อืม
หนึ่งก็เลยเรียกว่าบุรุษหนึ่งคู่
อืม
พอทั้งหมดท่านได้พูดบุรุษสี่คู่ก็คือ
ครับ
อะไรอ่ะพระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีแล้วก็ พระอรหันต์
ครับ
ท่านจะได้ไม่งงเวลาไปสวดเจอในบทสวดมนต์
อืม อืมแต่ก็เป็นมรรคผล
มันมรรคผล
โอเค เอ่อ
ให้ผลไม่มีระหว่างขั้นไม่มีอะไรเสมอเท่าสมาธินี้อ่าเนี่ยประเด็นก็คือไม่มีอะไรเสมอเท่าสมาธินี้
ฮะ อืม อืม ครับ
คือสมาธิใดอ่ะอย่ามาโม้เลยว่าโอ้ยลอยได้อะไรได้ไม่ต้องมาอวด
อืม ฮะ
ถ้าไม่ใช่สมาธิมานันตริกะ
อืม
ไม่
อานันตริกะสมาธิในนี้ในนี้แปลว่า
ก็คืออนันตริอ่ะคืออนันตริกะคือไม่มีระหว่างขั้น
ฮะ ครับ สมาธิมานันตริกัญญมาหุเนี่ยฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสมาธินี้ประเสริฐสุด
ประเสริฐสุดเพราะมันมันมันเป็นสมาธิที่จะไปบรรลุแล้วไงคะ
อืม ถ้าสัจจะนี้ก็จะถึงความสวัสดีจงมีความสวัสดี
คือเราสรรเสริญตัวธรรมะ
ครับ
ตัวสมาธิที่จะไปนิพพาน
อืมฮะ
นะคะก็ ลดหลั่นลงมาจากตัวตอนแรกเราพูดถึงพระนิพพานเป็นตัวพระธรรมจริงๆเป็นสภาวะที่ยิ่งใหญ่
อืม
ที่ถึงแล้วต่อมาก็เป็นสภาวะที่จะพาไปถึงนิพพานก็ถูกสมาธิอันนี้
ครับ
นะคะ ก็คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าองค์นี้สอนเพราะฉะนั้นมีคุณมหาศาลอย่างนี้เป็นต้น
ครับ ต่อไปนี่บุคคลร้อยแปดจำพวกเลยเหรอฮะ
<laughs> ใช่ พี่แอดเคยได้ยินคนพูดโอ้ยปัญหาร้อยแปดอะไรเงี้ยก็เคยไม่เคยสงสัยเลยว่ามันมาจากไหน
ใช่ใช่ อืม
อ่าพี่ก็ไปเจอในอภิธรรมนะอันเนี้ยร้อยแปดพี่บอกโอ้ตายแล้วมาจากอย่างนี้เองไอ้เราไปพูดเป็นเรื่องปกติแต่จริงๆหมายถึงพระอริยบุคคล
ฮะ อืม ฮะ
ไม่รู้
ใช่
ยาวนั่นน่ะ
ในนี้ก็มีฮะ
ฟุตโนตยาวมากอ่ะ
ร้อยแปดจำพวกคือคือถ้าแยกแบบเป็นกลุ่มก่อน
อืม
ก็คือห้าสิบสี่บวกห้าสิบสี่เป็นศรัทธาธุระกับปัญญาธุระอันนี้คือเหมือนที่อาจารย์เคยสอนไหมว่า
อือฮึ
บรรลุจากมีปัญญากับบรรลุจากมีศรัทธาเป็นพื้นอะไรเงี้ย ศรัทธามักจะบรรลุได้เร็วกว่าพวกมีปัญญาผู้มีปัญญาจะคิดเยอะจะต้องเห็นด้วยตัวเองจะต้องโอ้โหอาจจะแบบต้องพิสูจน์อะไรเงี้ย
คืออย่างนี้พี่อธิบายอย่างนี้เวลาเรามีนิดเดียว
ฮะ
ศรัทธา กับปัญญาที่จริงเป็นตัวเดียวกันอาจจะมีคนแย้งพี่นะ
ครับ
ไปถามครูบาอาจารย์ที่ท่านรู้จริงๆ ศรัทธาจริงๆเนี่ย ไม่ใช่ปัญญาของตัวเองในตอนแรกก็จริง
อืม
แต่ศรัทธาที่นำไปแล้วได้ไปเห็นพระนิพพานเนี่ยปัญญาเกิด
ครับ อืม
เขาเรียกว่าตัวเดียวกันเพราะ
อืมในในในตอนนั้น
ในตอนนั้น
อ๋อ
ตัวเดียวกันแต่คนที่มีปัญญา
ครับ
อย่างพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะนี่ท่านมีปัญญาของท่านแต่ต้นจึงเวลาบรรลุนี่จึงบรรลุ
อืม ฮะ
สองอย่าง ใช่ไหมคะยังมีแบบบรรลุเร็ว
อ๋อ
เขาเรียกอะไรนะคะปฏิบัติยากทุกขาปฏิปทา
อืม
ธัญญาพินอะไรพิญญาอะไรนั่นนะคะภาษาทางทางนั้นนะคะ
ครับ
ปฏิบัติยากบรรลุช้า
อืม
หรือ ทุกขาปฏิปทาขิปปาพิญญา
อืม
ปฏิบัติยากมากเลยแต่บรรลุเร็วอะไรอย่างนี้มันก็มี
อืม ก็มีหลากหลายนะ
หลากหลายนะคะนั่นแหละก็คืออยู่ในร้อยแปดนั่นแหละ
อาจจะไม่ได้มีอะไรตายตัวคือถ้าร้อยแปดท่านอาจจะเอ่อทุกท่านอาจจะสงสัยคืออะไรทำไมถึงเยอะจังก็คือจริงๆแล้วก็พระโสดาบันสกทาคามีอนาคามีและพระอรหันต์แต่แยกออกเป็นจำพวก
อืม อยู่ในหน้า อ๋อ
ในแต่ละประเภทที่ต่างกัน
อืมอยู่ในหน้าหกใช่ไหมคะที่เป็นภาษาไทยก็
เนี่ยฮะ ใช่ครับในหน้าหกมีอธิบาย ฮะ
ถ้าใครอยากทราบก็ไปโหลดมาก็จะได้เห็น
ครับ
ในหน้าหกอะค่ะหกคนร้อยแปดจำพวก
อืม
ก็อย่างน้อยยกตัวอย่างให้ท่านฟังนิดนึงว่ามีพระโสดาบันสามพวก
ครับ
สามจำพวกเนี่ย
ฮะ
ก็ก็น่าสนใจนะอันนี้พี่อาร์ต
ครับ
เอกพีชีโกลังโกละ สัตตักขัตตุปรมะ เอาเอาแค่พระโสดาบันละกันเพื่อเวลานะคะ
ครับ ฮะ
เอกพีชีคือกลับมาเกิดอีกชาติหนึ่ง
อืม
เวลาคนพูดว่ากลับมาเกิดอีกชาติหนึ่งเนี่ยต้องเข้าใจนะว่ากลับมาที่มนุษย์นะ
ฮะ
กามภูมิ
อืม
กลับมากามภูมิ ไม่ใช่ไปเกิดในพรหมแล้วตายไปแล้วยังเกิดเป็นพรหมอยู่อันนั้นไม่นับนะ
อืมอืม
นับคือกลับมาเกิดในกามภูมิ
หมายถึงว่าถ้าเป็นพรหมก็ยาวไป
ยาวไป
แล้วเมื่อไหร่มาเป็นมนุษย์นั่นค่อยนับ
นั่นค่อยนับ
อย่าง
นั่นซึ่งก็ยากเพราะท่านก็ต้องลงมาเทวดาก่อนกว่าจะมาโอ้ยไม่รู้หมื่นอ่า
อ๋อ โอ้ยกว่างั้นกว่าจะบรรลุยาวเลยนะฮะ
ค่ะ ถ้าโกลังโกละก็สองสามชาติ
ครับ
แต่ถ้าสัตตะ ขัตตุปรมะสัตตะก็คือเจ็ด
เจ็ดอืม
ไม่มีชาติที่แปด
ฮะ งั้นสูงสุดเจ็ดชาติ
คือถ้าเจ็ดเนี่ย เจ็ดเนี่ย
อืม
ยังไงก็ต้องบรรลุจะจะทุกขาปฏิปทาทันทาพิญญายากเย็นแสนเข็ญยังไง
ฮะ อืม อืม
บรรลุช้ายังไงแต่ก็บรรลุท่าน
อืม
พยากรณ์ไว้อย่างนี้เลยหรือขิปปาพิญญามัดจำไว้
นี่เหมือนมัดจำไว้เลย ฮะ
อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็อันนี้พวกเรานี่แค่พระโสดาบันก็น่าจะพอ เพราะสกทาคามีมีบรรลุในกามภพบรรลุในรูปภพอะไรไม่ต้อง
<laughs> ครับอืม
อ่านเป็นความรู้ไว้เฉยๆแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่แบบ
ฮะ
ต้องไปศึกษาใน
อืม
อภิธรรมไปศึกษาอะไรเงี้ยไม่ได้จากพระสูตรอย่างที่เราพูดนี่
ฮะ ครับ
ค่ะ
งั้นข้อนี้ก็คล้ายๆกันใช่ไหมครับก็คือร้อยบุคคลร้อยแปดจำพวกที่สัตตบุรุษสรรเสริญ แล้วจัดเป็นบุคคลสี่คู่เป็นสาวกพระสุคตผู้ควรแก่ทักษิณา
คือท่านเลิศกว่าเราอ่ะ ท่านเลิศกว่าเราอ่ะ
ฮะ
ท่านไปได้ ท่านเจ๋งอ่ะเออเราไปไม่ได้อ่ะ
อืม
เราก็ต้องเทิดทูนท่านไหม
ครับใช่ใช่
ต้องยกย่องท่านไหมว่าเจ๋งอ่ะ ทำไงอ่ะบอกมั่งดิอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
อืม ทานที่เขาถวายให้บุคคลเหล่านั้นมีผลมากอันนี้เป็นรัตนะอันประณีตของพระสงฆ์
เออที่เมื่อกี้พี่พูดเรื่องทานใช่ค่ะถ้าเรามีเราเจอพระโสดาบันเราหาเจอ
ครับ ครับ
เราก็ถวายทานท่าน
ฮะ
อาหารสักหนึ่งมื้อนี่ก็เลิศแล้ว
โอ้ย
เกิดชาติไหนพี่แอดก็มีกินตลอดชาติ
อานิสงส์ใหญ่หลวง
เออนับเข้าไปสิอายุสมมุติเราเจ็ดสิบห้าปี
อืม ครับ
คูณสามเข้าไปไม่ใช่สามสิ สามร้อยหกสิบห้าวันคูณสามก่อน
ฮะ
แล้วก็ไปคูณเจ็ดสิบห้าปีอะ
อืม
อาหารกี่มื้ออะแล้วก็ไปอีกเป็นหมื่นเท่าแสนเท่านั่นแหละพี่แอดก็จะมีกินมีใช้ตลอดชีวิต
อืม <laughs> งั้นแปลว่าจงให้ทานเถอะ
ใช่ค่ะสรุปก็คือให้ด้วยใจนะ
เพราะเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็น
ใจที่เป็นทานกุศลนะ
ฮะ อืม
อย่าให้ด้วยใจที่ไม่ใช่ทานกุศล
อ้าว
ให้เพื่อที่จะอยากกินข้าวอีกร้อยมื้อพันมื้อไม่เอานะ
ใช่ <laughs> ก็กิเลสอีกตัณหาอีกอ่า
อะไรอย่างนั้น จ้ะ ค่ะ
อ่ะเวลาหมดแล้วครับ
ก็ ค่ะ
ก็ยังเหลือ
นิดหน่อย
แต่ว่าก็ก็คือจะจะจะเป็นที่เข้าใจได้แล้วว่า
ค่ะ
ว่าปัจจัยสำคัญคืออะไรนะ
ได้ครับค่ะ
ฮะ เวลาหมดแล้วครั้งหน้าก็มาฟังกันต่อครับรัตนสูตรแล้วก็เป็นความเข้าใจที่ถูกต้องในการที่ท่านจะสวดหรือจริงๆแล้วการใช้ชีวิตนี่แหละเป็นความเข้าใจถูกต้อง
จริงๆใช่พี่เห็นด้วยการใช้ชีวิต
อืม ครับ
ครับผม
มันจะได้ไม่ผิดทาง
มันจะได้ไม่ผิดทาง
ครับพี่ไก่ดรเจษฎา Benz Thonglor และผมแอดชัยวัฒน์ลาไปก่อนสวัสดีครับ